รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกันในรูปแบบของการ ดี ไอ วาย นะครับ จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ เรา จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ ยู พี เอส นะครับ นี่คือตัวที่เราสั่งมานะ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ การสั่งสินค้าไว้ใต้วิดีโอคลิปให้คุณผู้ชม สามารถสั่งได้นะครับ หรือถ้าเกิดมันไม่มีหรือว่าจะหาสินค้าใกล้เคียงมาให้นะครับ อ่า ทำไมเราต้องมาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่า ตัวนี้นะครับ เราใช้มาก็มันแบตใช้มาจนคุ้มแล้วล่ะ แบตเสื่อมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะซื้อเครื่องนี้ใหม่ มันก็จะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หรือว่าเกือบ สองพัน นะครับ รุ่นนี้นะ อันนี้เราเอามาใช้ทำอะไรนะครับ อันนี้ก็เอามาสำรองไฟนะครับสำหรับคนที่ จำเป็นต้องใช้ คอมพิวเตอร์นะครับ ในงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง อทำงาน อันนี้คือเครื่องเครื่องของคอมพิวเตอร์สถานีวิทยุนะครับ ความจำเป็นของมันนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน ก็คือถ้าเกิดไฟดับใช่ไหมครับ ไฟกระชากไฟตก ถ้าเครื่องถ้าเครื่องนี้มันอยู่ทำงานปกติ คอมพิวเตอร์มันก็จะไม่หยุดทำงาน ก็คือมันยังทำงานต่อเนื่อง รันต่อเนื่อง แต่ถ้าเกิดไม่มีเครื่องนี้นะครับ คอมพิวเตอร์มันก็จะดับ พอดับเสร็จปุ๊บ สถานีวิทยุมันต้องออกอากาศ ทันทีใช่ไหม ก็ต้องใช้ความรวดเร็วมากที่สุดนะ ถ้าไม่มีเครื่องนี้ปุ๊บก็ต้องรอเครื่องมันบูตเครื่อง กว่าจะบูตเสร็จ นะฮะมันก็เสียหายไปหลายหลายนาทีละ เพราะฉะนั้นถ้ามีเครื่องนี้อยู่ มันก็จะรัน พอไฟมาปุ๊บ มันก็จะรันต่อเนื่องเลย คือเปิดออกอากาศทันทีเลยนะครับ เพราะ เครื่อง ยู พี เอส มันก็จะช่วยรักษาคอมพิวเตอร์ให้ใช้งานได้นานด้วยนะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์เรา ไฟตกไฟกระชากหรือดับบ่อยๆนะครับ ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนแม่เหล็กมันก็จะพังนะครับ ครั้งแรกไม่เป็นไร ครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ไป มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆ ก็จะเกิด bad sector นะครับ แล้วก็จะหมุนไม่ได้ มันก็จะไปค้างอยู่ตรง รอย bad sector นะครับ ก็เสียค่าใช้จ่ายโดยเปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นนะครับ มีเครื่องนี้ไว้ดีกว่านะครับ คุณผู้ชมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า เราจะเปลี่ยนยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ย เรามาดูรุ่นดูอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วเข้าไปเช็คดูในเน็ตนะครับ ว่ารุ่นนี้มันมีอะไรไหม เช็คเรียบร้อยแล้วค่อย อ่าทำการสั่ง สินค้า ที่จะมาใส่ในนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มเริ่มจาก ถอดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ส่วนสินค้าเราสั่งมาเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูดูวิธีเปลี่ยนนะครับว่ามันยากง่ายแค่ไหนแล้วมันจะใช้งานได้ไหม อ่า ตัวนี้นะ เราเปิด มันก็มีไฟติดปกตินะ เนี่ยมันก็จะเตือน เพราะว่า ไฟในตัวแบตมันไม่เพียงพอละมันก็จะเตือนเรื่อยๆถึงแม้ เราจะเสียบ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่อกับตัวนี้อยู่ อุปกรณ์ไฟฟ้าเราก็จะดับไปด้วยเพราะว่า แบตเตอรี่มันเสื่อมแล้วมันไม่สามารถปล่อยไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าเราได้โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับ เราก็จะทำการถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับ ซึ่งเราได้ทำการถอดออกมาแล้วนะครับนี่ สองตัว นะครับแล้วก็เปิดฝาครอบออกมาเลยนะครับ อ่า น็อตมันสามตัวนะตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้นะ ถอดออกมาเลยครับอันนี้ มันก็จะมี ขั้วนะครับ อันนี้ขั้วลบ ขั้วบวก ไม่ไม่ใช่ อันนี้ขั้วลบขั้วบวกนะครับ อ่าเราดูจากกล่องที่เราสั่งมาใหม่ก็ได้นะครับตัวนี้เอามาเทียบกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ที่เราสั่งมาใหม่นะ มันจะมี เนี่ยครับตรงนี้ ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ บวกส่วนอันนี้ลบนะนี่ อันนี้เขาใส่ปลอกอันนี้มาให้ด้วย ป้องกันการช็อต นะครับอันนี้คือลบอันนี้คือบวก โอเคสังเกตจากสีตรงนี้ก็แล้วกันเนี่ย ดำลบแดงบวกอ่าอันนี้เขาพยายามจะทำให้มันเป็นสีแดง อันนี้ก็คือสีดำดำลบแดงบวก นะครับเราก็ถอดตัวเก่าออกนะครับตัวนี้ ก็เอาตัวใหม่มาแทนนะครับ นี่ครับมันจะมี ถ้ามีไฟเตือนแบบนี้ก็คือมันสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วมันก็จะเริ่มนับถอยหลัง ว่าขณะนี้ มันยังมีไฟสำรองอยู่นะถ้าเกิด เสียงทีที ไฟก็ก็คือไฟใกล้หมดนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเอาไปชาร์จไฟปกติก่อนนะครับ เพื่อที่ให้มัน ให้มันพร้อมทำงาน โอเคนะครับเดี๋ยวปิดไปก่อน อันนี้ก็คือใช้งานได้ตามปกตินะครับ เราก็ใส่ฝาครอบเข้าไป แล้วก็ นำไปชาร์จไฟปกติเสียบไฟปกตินะครับ อือฮึ อันนี้ก็คือใช้งานได้ตามปกตินะครับจากนั้นเดี๋ยวเราก็เอาไปเสียบ ปลั๊กก็สามารถใช้งานได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย ฝนตก